เวิร์กช็อปที่ แปด ออกแบบนามบัตร งานออกแบบนามบัตรมีหลายรูปแบบตามอาชีพ เช่น นักธุรกิจ ร้านอาหาร เซลแมน เป็นต้น เพราะฉะนั้นนักออกแบบก็ควรที่จะคิดหารูปแบบที่เหมาะสมกับงานนั้นๆ เช่น หากเราเป็นนักวิชาการ เราก็จะต้องออกแบบให้ดูเรียบหรูดูดีครับ เมื่อไปพบเจอลูกค้าเวลาเราแจกบัตรเนี่ย เราก็จะภูมิใจลูกค้าก็จะได้เห็นว่า อ่า เขาก็ดูมีสไตล์นะ อ่า เราลองมาดูกันการออกแบบนามบัตรนะครับ ผมก็จะวาดสี่เหลี่ยมด้วย Rectangle Tool นะครับ นามบัตรเนี่ยแล้วแต่ขนาดของแต่ละคนนะครับ ของผมก็จะสักคร่าวๆครับประมาณนี้ก็ได้ อันนี้ผมกะเอานะ ไม่แน่ใจนามบัตรนี่ขนาดปกติเป็น เก้าจุดห้า คูณ สี่ หรือเปล่านะครับ เลือกสีพื้นหลัง ผมก็ใช้สีเทานี่แหละ ลองผสมดู ประมาณเทาสักแปดจากนั้นนะครับ เราก็วาดรูปสี่เหลี่ยม ทำเป็นแบ่งโซนของกราฟิกนะครับ สี่เหลี่ยม แล้วก็เลือกใช้สี เดี๋ยวผมใช้เครื่องมือ ใช้สีดำแล้วกันเครื่องมือ Property เอาละ แล้วผมก็กดปุ่ม Alternate แดกเมาส์ กดปุ่ม Shift นะครับ Copy ออกมาอีกชิ้นหนึ่งอ่า ผมก็เปลี่ยนสี เป็นสีแดง ประมาณนี้ ใช้เครื่องมือ Direct Selection Tool นะครับ คลิก คลิกแล้วแดกเมาส์ ปรับอย่างนี้ คลิกแล้วแดกเมาส์ ปรับแบบนี้ จากนั้นใช้เครื่องมือ Rectangle Tool นะครับ วาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมา แล้วก็ใช้สีแบบ Gradient ผมก็ใช้เครื่องมือ Gradient Tool นะครับ ปรับทิศทางของการไล่เฉดสี โทนประมาณนี้ได้ ปรับขนาดให้พอดี อันนี้ไม่พอดีนะครับ เอาละ ตรงจุดด้านสีดำนี่เราปรับ opacity ให้เป็นศูนย์เลยครับ แล้วปรับ opacity ของวัตถุทั้งชิ้น ลงไปนิดนึง จะได้เป็นแค่ background ไม่กวนตัวหนังสือที่เราจะเอามาวางนะครับ แล้วเราใช้เครื่องมือ Shear Tool คลิก แล้วก็เอียง เอียงพร้อมกับกดชิปนะครับ เอาละ เราลองเอามาทาบดูว่ามันเท่ากันไหม นี่ยังไม่เท่านะครับ ความเฉียงตรงนี้เราก็ปรับอีก โอเค ผมว่าเท่าแล้วล่ะ แล้วก็เลื่อนลายกราฟิกขึ้นมา จากนั้นเรา Copy ออกมาอีกหนึ่งชิ้นโดยการกดปุ่ม Alternate แล้วคลิกแดกเมาส์ออกมา ใช้เครื่องมือ Direct Selection Tool คลิกด้านหนึ่งเพื่อขยายออกมานะครับ ขยายแบบนี้ แล้วก็คลิกเลือก Opacity ให้น้อยลงกว่าเดิม จะได้ดูมีสองเฉดนะครับ Copy ออกมาอีกหนึ่งชิ้น ทีนี้ผมจะไล่เฉดโทนสีไล่ไปทางนี้แทนบ้าง จะได้สลับกัน ประมาณนี้ จัดเรียงตามต้องการนะครับ โอเค เราก็มาทำเหมือนเดิม ลายก็ออกมาด้านนี้ Direct Selection Tool ปรับขนาดนะครับ ผมก็ปรับให้หนาขึ้นอีกหน่อยนึง เอาละคลิกลด opacity ลง คลิกแดกเมาส์ออกมา แล้วผมก็จะลด opacity ลงไปอีก ให้มันจางๆ คลิก ดูดีขึ้นนะครับ เราก็ทำวิธีเดิม หน้านี้เราลองซูมดูก่อน โอเค วาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ เหมือนเดิมเลย ทำแบบด้านบน แล้วผมก็ใช้ gradient ด้านนี้ผมก็จะเลือกเป็น ซี เอ็ม วาย เค สีแดงนะครับ แดงผสม แล้วเราก็ใช้เครื่องมือ Shear Tool แบบนี้ เครื่องมือ Gradient ปรับทิศทางของเฉดสี ผมลด opacity ลงนิดนึง Copy ออกมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้เราจะใช้ Transform Rotate ผมจะกลับด้านวัตถุ แบบนี้ โอเค ผมใช้สีที่มองง่ายๆก่อน อย่างเช่นสีดำใช้เครื่องมือ Direct Selection Tool นะครับ คลิก แล้วก็ปรับวัตถุ ผมจะดัดวัตถุให้เป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ คลิกเครื่องมือ Pen Tool แล้ว Delete Anchor Point Delete เป็นรูปสามเหลี่ยมแล้ว ดูให้เส้นเป็นแนวทะแยงเดียวกันนะครับ แล้วก็ปรับอีก อันนี้ผมทำคร่าวๆ ก็คงไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะฮะ เรียบร้อย คลิกวัตถุแล้วเลือก Eyedropper Tool นะครับ คลิก อ่าดูโอเค ทำด้วยวิธีเดิมตกแต่ง Eyedropper Tool แล้วคลิกดูสี Gradient ปรับทิศทาง Eyedropper Tool อันนี้ไม่ต้องแล้วครับ อันนี้ก็ลด opacity พอเรียบร้อยได้ลายกราฟิกแล้วนะครับ ทีนี้ก็พิมพ์ชื่อได้เลย ผมเป็นภาษาอังกฤษ เลือกฟอนต์ใน character นะครับผมเอาฟอนต์นี้ ใช้สีขาวนะครับ มีฟอนต์ตรงๆสูงๆกว่านี้ โอเค ตำแหน่งงานนะครับ ย่อลง เรียบร้อย จากนั้นก็ตกแต่งด้วยที่อยู่ตำแหน่งพิมพ์ข้อความด้วยตัวเองได้เลยนะครับ จากเนื้อหาที่ผ่านมา อันนี้ผมทำไว้แล้ว เดี๋ยวผมไป Copy มาใส่ จากนี้ เรียบร้อยนามบัตร เพื่อนๆลองฝึกทำกันดูนะครับ โอเค